กล่าวท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ใหม่เช่นเคยนะตอนนี้ทุกคนอยู่เกม Minecraft กันนะผมอยู่กับใหม่เช่นเคยนะทุกคนโอเควันนี้เราจะไปทำการขุดเหมืองกันนะครับเนื่องจากว่าทรัพยากรบ้านเราซึ่งน้อยมากๆโดยเฉพาะเหล็กนะเดี๋ยวผมพาไปดูเหล็กกันดีกว่านะทุกคนตอนนี้นะครับอยู่ในกับพี่เฟิร์สแล้วก็พี่วิทย์นะซึ่งคนอื่นแม่งก็บิดเราจะเป็นเพื่อน
ใช่
ใช่แล้วมีแค่นี้แหละวันพานี้
ๆ มีแค่นี้แหละวันนี้มีแค่นี้แหละ
<laughs>
ตอนนี้ก็จะแบบมีแค่พวกเราตอนนี้คือถ่านก็เหลือ3ก้อนเหล็กเหลือ7นะทุกคนทอง15นะแล้วก็ copper นะครับ12เท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาของเพิ่มดีกว่านะซึ่งภารกิจวันนี้ก็คือต้องเจอเพชรใช่ไหมเฟิร์ส
ใช่แล้ว
ภารกิจวันนี้เราจะต้องทำอะไรนะเขาเรียกว่าโต๊ะ enchant ป่ะ
Enchanting Table
enchanting table นะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเหมืองตรงไหนเฟิร์สไหนนำทางเลยแบบไปที่ไกลๆบ้านเลยดีกว่าไหม
นี่เลยตรงนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยมันต้องไกลๆบ้านหน่อยต้องเรียกสำรวจเนี่ยเฟิร์ส
เออได้เลยเดี๋ยวไปไกลๆบ้านเลยนะโอเคไหม
ไกลๆบ้านเลย
ไปดำลงทะเลเว้ย
ไปเลยไปเลยไป
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มุกอันนี้มุกใช่ไหมอันนี้มุกอันนี้มุก
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปไปไป
เฮ้ยมึงนั่งบนหัวทำไมมึงลงมาเด็กไม่ดี
โอเคโอเค
เด็กไม่ดีขี้เกียจเดิน
<laughs>
<laughs>
เป็นคนนำทางแท้
ไปนำทางเลยเฮ้ยลงมาเดี๋ยวนี้เฮ้ย
เอ้ยแต่เราต้องถือทอสด้วยนะงั้นมันจะมืดนะ
ได้ ต้องถือโล่ไปด้วยเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าไม่เจอมอนเลยวะหรือบ้านเราสว่างเกินไปวะ
ๆอืม
เออว่างบ้านเราสว่างอะ
แม่คือทำไมเราถึงไม่ไปตอนกลางวันวะ
ไม่คือถ้าเรามาตอนกลางคืนใช่ไหมพอเราขึ้นถ้ำปุ๊บมันก็จะเช้าพอดีไง
มั่ว
นี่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 
ใช่
เลย
ทุกคนทุกคนดูดูดู
ไหน
นี่โอ้
โอ้พระอาทิตย์ยามเย็นไม่ใช่เดี๋ยวยามเช้า
แสบตาเหลือเกิน
เย็นเช้าแสบตาเลยเข้าตาโอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเสียงอะไรวะ
โจรมัน
นี่ไงเหมือง
นี่ไง เจอแล้วเนี่ย
ไหนลงเลย
ลงเลยลงเลย
เฮ้ย
เหมืองนี่น่ะเหรอ
เฮ้ยวิธีลงใช่ไหม
ไหน
ไหน เชด
เฮ้ยไอ้เฟิร์สวางน้ำไปดิกูลงไม่ได้
เฮ้ย กูไม่มีถังน้ำว่ะ <laughs> กูไม่มีถังน้ำว่ะ
วางแล้ว
วางนี่กูลงไม่ได้
ลงโดดเลยโดดเลย
แมวเฮ้ยกูเจออะไรเขียวๆวะ มึงว่ามันลงมาหาเราได้ไหม
หยิบเลย
เพื่อนเพื่อนเรา <laughs>
ไอตัวที่มึงโดนฆ่าไงตอนนั้นอะ
ตอนนั้นอะ
เฮ้ยใครยิงวะอ๋อ
เฮ้ยเฟิร์สทำไมถึง enchant วะ
เฮ้ย ก็ได้สมุด enchant ไงที่เราที่วิตกได้
อ๋อ
part แรกเลยอะ
เฮ้ยมันดวงดีขนาดนั้นเลยไม่เฟิร์สมึงลงมาพากูลงมามันมีอะไรวะตรงเนี้ย
เออ อะ
ข้างบนไงไหมข้างบนนั่นน่ะ
ข้างบนไงเนี่ยมีแร่ไง
เออ ไต่น้ำขึ้นไปมีรูอยู่ <laughs> มันมีรูอยู่ไหมไต่น้ำขึ้นมา
แล้ว ไป แล้วมึงให้กูลงมาทำไมเนี่ย อ๋อโอเค เข้าใจได้อยู่นี่เข้าใจได้โอเคป่ะ
นี่นี่นี่โอเคใหม่ช่างมันเถอะ
นี่ไงมันก็จะมีถ้ำใต้น้ำตรงนี้ไงเนี่ย
มันเป็นเหมืองน้ำอ่ะเอ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs>
ไอ้สัส
แตก มันหล่นลงมาจากไหนวะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยมันโดดมาได้ไงอะ
ไอ้สัส
อยู่ข้างบนเหรอเฮ้ยมันโดดมาแล้ว
อ๋อข้างบนมันลงมาแล้วมันลงมาอีกแล้ว มันนัดเดียวตายเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแรงโพดแล้วอยู่ไหนเนี่ยของผมเต็มตัว
วิ่งมา jungle เหรอไหม
โอ้ยเหี้ย โอ้ของผมเต็มตัวทุกคน
โอ้โห
เอาถังน้ำถังน้ำ
เอามาเอามา
เดี๋ยวนะทำกล่องอะ
ขโมยขโมย
แล้วมันระเบิดแบบทีเดียวอ่ะชุดเกราะเต็มตัวไอ้เวนเอ้ย
ทีเดียวหมดเลย
ครบไปนะของอะ
นี่ไป
ครบแล้วเอ้ยเอาท็อตกูไปไหนอะท็อตกูหาย
ขาดอะไรไหม
แม่งกูแตกกำลังพับหน้าเมื่อกี้ผมกำลังพับหน้าจอเพิ่มเสียงนะทุกคนแล้วอยู่ดีก็แบบตุ่มแล้วก็นั่นแหละอย่างที่เห็น
หายไปเลย
<laughs> ตายอ่ะไอ้ตรงนี้เป็น landmark ไปเฟิร์สแบบเป็นจุด mark ไงแล้วท็อตอยู่ไหนขอท็อตเด็ ท็อตกูมีประมาณ40กว่าอันอะไปไหนหมดละ
ไม่รู้
ตรงนี้ไม่เป็นเหมือนเป็นเหมืองน้ำนะทุกคนซึ่งเราจะไปยังไงดีอะเฟิร์สขอท็อตหน่อยได้ไหม
ให้อยู่ในกล่องไม่ใช่เหรอให้ไปแล้ว
มีอยู่24อันเองมีเยอะกว่านี้อีกเอามา
ก็น่าจะมีแค่นั้นนะเพราะไม่ได้เก็บมาอ๋อนี่ไงนี่ไง
อ๋อ ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูลองดับ
นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว
อยากลองว่าไหม
ไม่เป็นไร กูลองดำไปดูแล้วตอนนี้
ขึ้นมาเอาดิ
เหมือนจะตายเลยว่ะขึ้นดีว่ะ
ขึ้นดีกว่าวะ
โอ
<laughs> ไอ้เบิร์ด้
ไม่ work ว่ะ
มันไม่ work ว่ะ
ไอ้กูว่าเรา ว่าไปที่อื่นเถอะว่ะมันยากเกินไปเว้ยเรายัง
เออ
ไม่
ไม่มี
ยากเกินไป
อยาก ลองอะไรหน่อยอ่ะ
อะไร
ใครก็ได้ขี่หัวผมที
ทำไมมึงจะปีนขึ้นไปเหรอ
เปล่า อ๋อไม่ได้เนาะโอเค
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยเราไป
นึกว่าจะเหมือนในอวตาร
เหมืองอื่นดีกว่าไหม
ไปไปเราไปเหมืองอื่นเดี๋ยวตรงนี้มันเหมือนจะยากไปนะเพราะมันต้องดำไปอะ
เอ อใช่ทุกคน
ผมมีที่แนะนำ
เฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่ไปข้างหน้าเลยนี่มันเป็นอะไรวะขอดู
ไปลองไปดู อันนี้คือเป็นตอนนี้ผมเอา
เดี๋ยวทำทางขึ้นไว้ก่อนเลย
compass ไปด้วยนะเนื่องจากว่าคลิปนี้นะครับเราจะไม่เข้าไปในบ้านเราเลยนะผมสัญญาเลยอย่าเว้นตายนะ
โอ้ไม่มีเลยอ่ะ
แบบเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เริ่มมาก็ตายเลย
<laughs>
ไม่มีเลยอ่ะไม่ต้องไปนะ
ไป ไม่ต้องไปไม่ต้องไปโอเคจะไป
เฮ้ยนั่นเหมืองหรือเปล่ารูๆดำๆนั่นน่ะ
ไหนไหน ไหนรูรูดำดำ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ให้หรอมั้งไปกูโดดลงไปละ
ไม่ใช่อ่ะอ๋อน่าจะใช่ว่ะ
เฮ้ยเออว่ะภูเขาหิมะนี่ตั้งแต่เล่นมาเรายังไม่เคยมาเลยใช่ไหมเราไปสำรวจสักหน่อยไหมทำไมไหมครับมันถึงไม่มีแบบอัพบอสเยติมาว่าแบบอยู่บนภูเขาหิมะอะไรเงี้ยเออมันน่าจะ
โอ้
น่าสนใจนะเนี่ย
ถ้ามีแล้วก็นะอาจจะตายนะ
<laughs> เอออาจจะตานไม่
คนเล่นไม่ไหวอ่ะ
เอาวาเดนให้ชนะก่อนดีกว่าพวกเราอะ
เออกูว่างั้นแหละต้องให้วาเดนให้ชนะก่อนตอนเนี้ย
ระวังจมนะเพื่อน
ใช่เหรอจมได้ด้วยเหรอ
เออมันจะมี
เออ นั่นน่ะเนี่ย
แบบหิมะที่มันจมได้
หิมะแบบเนี้ยเนี่ย
เฮ้ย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 หนาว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 
เนี่ย <laughs> จม
มันหนาวด้วย
หิมะแบบเนี้ยจมได้ระวังนะ
โอ้ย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 จมจมจม
เฮ้ยเสียงหมาเสียง
โอ้โห เฮ้ยหมาหมาหมา
เฮ้ยเฮ้ยกูจมหิมะ
หมา
เฮ้ยไม่ไม่ยาไม่ยาเห่าไม่ไม่เอาไม่เอาเสียงดัง
ไหนไหนเสียงหมาวะ
เมื่อกี้อ่ะมึงเห่าอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆอ้าวตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยไม่คือมึงหนาวไงกูต้องกระตุ้นเฮ้ย
นี่ไงหมา
ไอ้กูตกใจหมดเลยเฮ้ยกินเนื้อซอมบี้ไหม
ซี่เลยซี่เลย
เฮ้ยมีกระดูกนะเฮ้ย
นี่เนื้อซอมบี้ เฮ้ย เฮ้ยทีเดียวติดเลย
โอ้เจอเหล็ก
ไม่มีอ่ะ
กินเมา
โอ้โห
กินไหม
หาทรัพยากรบนภูเขาแบบ
อ้าวทำไมกูให้มันกินแล้วมันไม่กินอ่ะมันกิน potato ไปวะเออ
ทำไม
ไหนไหนไหนรูเยอะโอ้ยจมจมโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน
รีบขุดเลย
ไอเพชรอยู่ไหนวะ
ฉันไม่อยากตาย
เพชร
<laughs> มาด้านหลังใหม่ด้านหลังหันหลังมา
เฮ้ยไม่กูจมกูจมลึกกูจมลึกกูตายกูตายอ้าว
<laughs>
ก็ขุดหิมะดีมันจะได้ไม่ตาย
เออจมจมจมอีกแล้ว
ไอ้กูว่าอันตรายว่ะไปที่อื่นดีกว่า
โอ้ยหล่นเออเกือบแตก
คือมันมีแบบนี้ด้วยเหรอแบบหนาวหนาวจัดอ่ะ
ใช่มันอัปเดตมา
โอ้ยโอ้ย อ้าวมันจะตาย
โอ้ emerald ใหม่
มี emerald ด้วยเหรอ
ใช่นี่ไง
ไหนวะดูหน่อยดิ
นี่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 
เฮ้ยเพิ่งขุดนะขอขุดได้ไหมอ่ะเฮ้ยจริงๆนะคือแบบทุกคนแบบว่าเวลาเราไปดูใน YouTube หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยแบบเออวันนี้มาขุดหายเราไม่มีนะส่วนใหญ่ก็จะแบบ
ไม่มี
เขาเรียกว่าอะไรนะเออไปเอาจาก APC ใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย
ใช่แล้ว
ใช่
ขุดหาเอามัน
รอทำชุด emerald ได้ก่อน
เออทำ
ขุดหาเอามันทำยากอะดิ
เออไม่แต่ emerald เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่อยู่มานานทุกคนแต่ว่าไม่มีแบบไม่มีคุณสมบัติหาอะไรเลยดีกว่าผมพูดตรงๆ
ฟาร์มง่ายกว่า มีแค่เป็นคุณสมบัติการค้า
เออแค่นั้นแหละคือมันโคตรไร้ประโยชน์เลยผมว่าโอ้
โอเค
เออว่ะ
โห creeper สองตัวไล่วิทย์
ไม่เป็นไรเพื่อน
อยู่ไหนกันแล้ววะ
ก็
กูเดินตรงมากูเดินตรงมาเรื่อยๆอยู่กูเดินตามหลังวิทย์อยู่
วิ่งตรงมาเลยอ่ะ เอ้ยนี่เหมืองป่าวะ
เออว่ะปักท็อตไปก่อนเฟิร์สจะได้รู้ไอ้เฟิร์สท็อต3อันเพื่อนเดินตรงมาอยู่ไหนวะ
โหใหม่เหมืองจริง
เหมืองเหรอ
น่าจะใช่นะมันมีรูให้ลงไป
ไอ้มึงเจอท็อตกูยังเนี่ย
ยังเลย
เฮ้ยนี่ไงเห็นท็อตปะไปไปละทึบทึบ
มันมีทางไปต่อเหรอวะหรือมันเป็นถ้ำ
โอ้ย
เจ็บหน่อยนะใหม่
ตัน
โอ้
<laughs>
ทำใหญ่เลยเฟิร์ส
ๆโอ้เบิ่มเบิ่มเลยเหรอ
เบิ่มเบิ่มเลย
ไปดีกว่ามันแม่
เดี๋ยวผมทำท็อตแป๊บนึง เฮ้ยเราต้องหาที่จุด mark เว้ยเราก็เอ้ยเดี๋ยวว่าเราไปด้วยกันดีกว่าวะกูไม่อยากไปตายคนเดียว
มีไม้ไหมขอไม้หน่อย
มีเอาไป
ขอบคุณครับ
ไปไปไป
เดี๋ยวขอทำทอชแป๊บ
เฮ้ยเหล็กทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการรู้สึก
อย่าบอก
เราจะไป
ว่าเหล็ก
นะมี
ด้วยกัน
อีกแบบว่าเวอร์ชันนี้
โอ้ ลึกมากลึกมาก
มันหายากมากเลยนะเว้ยเหล็กอะ
โอ้ยลึกมากลึกมาก
จริง
อุ้ยไม่ลงมาอีกไม่
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหไม่อย่าโดนลงไปนะ
The fuck that shit bro
ไอ้เฟิร์สเราต้องขุดทางขุดไปไกลๆเลยมันมี creeper อยู่เฟิร์ส
ลงก่อนเลย
ตั้งหลัก ตั้งหลักถือดาบพร้อมลุย
เฮ้ยเคลียร์ creeper ก่อนเลยจริงกูจะปักท็อตให้
<laughs> ได้รับแซบ
กูขุดเหล็กเลย
ได้ได้ได้ช่วยอยู่ช่วยอยู่
โอเคอ่ะอ๋อ
เออ
อ้าว
วิทย์ลืมกดโล่วิทย์ลืมกดโล่พี่ขอโทษ
วี วี
เรียบร้อย
เดี๋ยววิทย์วิ่งไป
กูว่าได้ครึ่งชั่วโมงแล้วมันมาทางถูกป่าวะไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้กูอาจจะจบ
มาแล้ว
EP นี้นะเฮ้ย
มาแล้ว
เอาดี
เฮ้ยมัน
มา
มา
มาแล้วเหรอ
ถูกด้วย
แล้ว
โอ้
สุด
เกือบตาย
อุ้ยอุ้ยมาใหม่
ยอดเลย
อาหารจะหมดแล้วไม่ตัว
ตัวใหม่ใหม่ ใหม่ใหม่
อะไรอ้าว
<laughs>
ฉันมาแล้วฉันใส่ของก่อนแป๊บหนึ่ง
ช่วยด้วยเปิด
โอเคเราพร้อมแล้ว เอาโล่อยู่นี่
นี่ครับ ตีเป็นเบสบอลเลยตอนนี้ ขุดเหล็กเลย
ฉันว่าเราต้องปักท็อตนะ
ใช่เราปักถอนแล้วทุกคนไม่เราควรจะทำเป็นแบบว่าที่กล่องเก็บของอะไรเงี้ยแบบ save เรากันตายด้วยไงเออคิดว่าไง
ก็ดีนะ
เออใช่ปะ
วิทย์ขุดมาอีกทางหนึ่ง
ใครไม่ขุดเหล็กตรงนี้วะ
โอ้โห creeper ช่วยด้วยทุกคน
เอ๊ะวิด
ช่วยด้วยเอ้า
สักครู่นะ
โอ้โหเยอะจังอะ
อู้แรงมากยิงมันอีกทีเดียว เออ
ฉันว่า creeper เนี่ย boss of the game เลย
จริงมันระเบิดทีเดียวได้บินเลย
บึ้ม
ใช่ถ้าไม่กดโล่ก็แย่แล้วเป็นไปได้ไม่ต้องฆ่ามันเลยยิ่งดีกดโล่ไปเลยดีกว่า
เฮ้ยไอ้เฟิร์สระวังเฟิร์สระวังอย่ายืนเฉย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุก
ไม่ไหวแล้วไหมแทง
ฮัลโหล
เฮ้ยมันไม่เอามึงไม่เอามึงไม่เอากูก็ตีเลย
สวยสวยสวย
ให้คนหนึ่งล่อคนหนึ่งตี
โอเค
แต่เอ้ยเมื่อกี้มันเหมือนได้ยินเสียง Enderman นะทุกคน
Enderman เออไหนวะ
เออ
เห็น
เฮ้ย
มันน่าจะ
ตะไคร่น้ำเป็น
แต่
ตาย
เพชรอีกอะ
ว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นมีเพชรนะเพราะว่าผมคิดว่ามันแบบมันลึกไง
เฮ้ยตรงนั้นเหมือนจะมีเพชรนะทุกคน
เฟิร์สข้างล่างมี
เออ
creeper นะระวัง
แต่เราควรเก็บเหล็กก่อนเว้ยควรเก็บเหล็กก่อน
เออต้องเก็บเหล็กก่อนนะ
เราอยู่ Y 17อะเพื่อน
yes
แล้วเพชรมันเจอ Y เท่าไหร่ Y ติดลบเหรอ
อ่าใช่ก็17ลงไป
โอเคเพื่อน17 ลงไป
อุ้ยเยอะจังอะ
นี่เหล็ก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 เจอผมเจอแล้วท่านผู้ชมเห็นกันไหมอ่ะเดี๋ยวผมเอาเกาะออกให้ก็ได้
อุ้ยเราลง อุ้ย
อะไร
ขึ้นมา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 
ก่อนเดี๋ยวโล
จะให้มันขึ้นมาทำไมวะเดี๋ยวเอาเกาะออกให้แล้วก็ถือท็อตนะทุกคนจะได้เห็นนะเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนาะ โอ้
อย่าบอกนะว่า
ดี ดี
ยังยัง
ยังยังยัง ไอ้เบิร์ดผลักกูโอ้ยไอ้วิทย์ไปไหนวะ
เราพลาดของเยอะมากเลยเนี่ย
เออมันเยอะจริงๆอ่ะเฮ้ยนี่ไงทอง
ไหนวะ
ขุดทองกันเลย
คุณเลย
โอ้โหขุดทอง
ที่
โกดิเกอร์
ไม่ได้ยินเสียงซอมบี้
ตรงนี้ก็เป็นทางเข้ามานะ
ไม่กลัวเหลือเกิน
อุ้ยทองเยอะจัง
แต่ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยมันมีทางเข้ามาทำไมวะโอ้ยเย็นนึกว่าเจอเพชรมันเป็นตะไคร่นะไม่ห่า
หมายถามว่า <chuckles> ทำทางเข้าไว้ทำไมกันเหรอ
เฮ้ยผมเจอ redstone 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 นี่เอาไปทำพวกแบบว่าของอัตโนมัติไหมแบบน่าจะดีนะแบบว่ามีของอัตโนมัติอะ
อุ้ย พรุ่งนี้เลยไหม ทำพรุ่งนี้เลยอ่ะไม่
<coughs> พรุ่งนี้เลย
เออ
ต้องมีคนลงไปแทง
<laughs> ลงไปดิ <laughs> เฮ้ยเพชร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 
เฮ้ยเพชร
พี่ใหม่เจอเพชรแล้วเย่
เอาไอเชี่ยแม่งเอาไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
พี่ใหม่เจอ
ในมิด
อุ้ยอุ้ย
เพชร
เอาทองแล้วกันเฟิร์สก็สู้ๆนะ
ไอ้
อะไรใหม่ก้อนเดียว
มีก้อนเดียว
เหี้ยนี่ร้านกู
<laughs> เก็บเลย
เฮ้ยมาบ้างนี่จะได้
เฮ้ยลอง
achievement เขาหน่อย
เอาไปเอาไป
เผื่อมันอาจจะมี
เออนี่อ่ะ
แบ่งให้วิทย์ด้วยแบ่งให้วิทย์ด้วย
วิทย์อ่ะไปฝากเพชรหน่อยอย่าตายนะเพื่อน
เฮ้ยจะลืมมองข้างบนนะบางทีข้างบนอาจจะมีเพชรก็ได้นะ
เออว่ะพูดมีเหตุผลเฟิร์ส
เราลองขุดดูก่อนอะไรนะ
ลึกล้ำซ่อนเงื่อนจังเลย นี่ไง นี่ไง นี่ไงถ้าสมมติว่าแบบเราตายอ่ะเราจะมาไงเว้ย ไอ้เฟิร์สเราไปตรงนู้นดิไม่ใช่เฟิร์สไอ้วิทย์อ่ะเออไปดูเลย
วิท ลึกลับซ่อนเงื่อนจริงๆเลย <laughs> เอาลาฟีดดีกว่าไม่ต้องไปตรงนั้นหรอก อย่าเพิ่งน้องระวังระวัง
ไอ้วิทย์ทำโต๊ะค้าไปหน่อยดิ
ทำแล้วอยู่ใส่
คุ้มกันให้หน่อย cover me
โคมีรับเสียบ
โอ้ดาบดาบใกล้พังแล้ววะ
cover me เอาทองด้วยวิทย์
ทองเหรอเอาไปทำอะไรเอาไป
น่าจะเป็นวงกลจังวะโอ้โหเฮ้ยมันมีอีกทางนึงว่ะไอ้ไม่ไม่
ไหนวะ
เปิดเออ
เฮ้ย
ยังโอเคยังไม่ตาย
ใครวะ
ไม่
โอ้มันคือเยอะมากแพร่
โอ้
โอ้
หลาย
มันหามันเอาให้มึงเลยอะแบบมึงเห็นบอกไอ้นั้นเล็กใช่ไหมนี่
เอ้า
บ่นนักใช่ไหมเอาไปเลย
very big เลยอะ
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์ส
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย โล่
โอ้โหเกือบตายแล้วไงมึง
เกือบไปเกือบไปนี่ cover
เอ้ย cover เลย cover เลยขุดทองอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ cover cover เอ้ยมันตีกันเองมันตีกันเองปล่อยแม่งข้ามข้ามข้ามไปเอาตัวเอ้ยกูจะตาย
สวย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 
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนช่วยกูด้วย
ข้าอยู่ข้าอยู่ หนีมาวิทย์
อยู่ไหนแล้วอะดาบจะพังแล้วอะ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเยอะจังเยอะจัง
โอ้โห นี่นะคือเหตุผลทำไมผม
โอ้ยดาบพังต่อหน้าต่อตาครับทิ้งครับก่อน
ทำไม cover อยู่ cover อยู่
หลัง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 
นี่นะทุกคนทำไมถึงผมต้องการแบบ enchant นะเพราะว่าเราต้องการ
ตรงนี้
damage ที่มากขึ้นใช่ไหม
เราจะลงดันเจียนกันไหวเหรอวะ
นั่นสินะผมจะบอกว่า Minecraft นี่ผมได้ลงในส่วนของการเพิ่มเติมในส่วน dungeon มานะซึ่งมอนนี่โหดขึ้นมากๆเลยนะ
ขอบคุณมากเฟิร์ส
ก็ไม่รู้ว่าผมจะลงกันไหวไหมนี่เหตุผลทำไมผมต้องมาลง dungeon เพื่อหาเพชรแล้วก็อุปกรณ์ enchant นะทุกคน
ว่าพี่ไม่ไหว
ไปเฟิร์สขุดทองไปเลยเดี๋ยวกูลองเดินสำรวจก่อน
พี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้
โอ้โหทองเยอะจัดเลยมีแต่ทองอะเมืองเนี้ย
ทำไมทองมันหาเยอะจังหาง่ายไม่หาเยอะ เนี่ย
ตั้งแคมป์ก่อนเลยไม่ไหวแล้ว
สร้างแคมป์ดีเดี๋ยวกูเดินสำรวจเอง
hardcore แล้วก็มึง
<laughs> จบตั้งแต่ EP แรกอะ
ตาย
แล้วก็เริ่มใหม่เลยอะ
ทำโล่เพชรไม่ได้ไงวะเหี้ย
เฮ้ยมีโลเพชรด้วย
ยังได้ทำแล้วไอ้
<laughs>
เอ้า
ไม่ไหวไอ้เหี้ย
มันจะมีเพชรให้ทำเหรอ <laughs> ไม่มีอะ
เอ้ากูจะตาย
ไอ้แค่เม็ดเดียว
กูจะตาย
โอ้ยคือเยอะแถววะฮะฮัลโหล สวัสดีเฟิร์ส
ช่วยด้วยช่วยด้วย tell me
Where are you hello
เออมึงอยู่ข้างล่างกัน
อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำ
<laughs> ในถ้ำกูก็อยู่ในถ้ำเหมือนกันใหม่
<laughs> จริงอย่างที่มึงพูดแหละเพื่อน
ใหม่ไม่ปักท็อต
เอ้ยซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก
<laughs> ไม่กูโดนยิงมันยิงแรงมากเว้ย
วิ่งมาแล้ว
โอ้ไม่ทางแยกอ๋อ
เฮ้ยกูเจอทองเอาทองก่อนแล้วกัน
เออมันแบบเยอะมากอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าว what
ฮะ
มาจากไหนวะไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง
ตายปะ
ไม่ตายโล่ทัน
คืออาหารอะเอามาเยอะแค่ไหนก็หมดอะบอกเลย
เออทำไมบอกว่าเอาไปเยอะทำไมอ่ะจะไปหาแบบกลับมาชุบเพชรเลยแบบ
<laughs> สงสัยจะกลับบ้านมือเปล่าอะ
<laughs> ได้เพชรเม็ดเดียว
เพชรก้อนเดียวเลยนะ อุ้ยเอ้ยมึงลงกันไปข้างล่างนี้แล้วเหรออย่าบอกนะว่ามึงลงไปแล้วอะ
ฮะข้างล่างไหนวะ
ยังมันอยู่แค่อีกฟากหนึ่งเพื่อนยังไม่ได้ลง
อ๋อนึกว่าลงไปแล้วไอ้เหี้ย
กูอยู่ไก่วิทย์เนี่ยตอนเนี้ย กูไม่กล้าลงไปอะลงไปคนเดียวเหมือนจะตายเลย
ใหม่ขึ้นมาได้ปะ
เฮ้ยมันต้องถ้ามันลงไปมันมีเพชรอยู่นะเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
ขึ้นไปตรงท็อตที่กูเพิ่งปักนะข้างบนนะ
นี่กูขุดเหล็กอยู่
เออเดี๋ยวปักท็อตไว้ให้
ไหนวะวิทย์นี่อยู่ไหน
อยู่ข้างบนนะ
ไหนวะ
ข้างบนต้องเด็กที่มึงคุยโบกี้นะไปอยู่ไหนแล้วมึงเห็นเสาเราว่าบ่
เออเห็นอ๋อ
เดี๋ยว
ไปไอ้เฟิร์สหายไปจ้อยเลยวะมันจะตายไหมวะ
ไม่ตายแต่ว่าพวกมึงต้องมาตรงไอ้เนี่ยที่มันมีถ้ำที่มันรูลึกลงไปอีกอะกลับไปที่ที่เราที่ลงผุดคนดิตรงนั้นนะ
โอเคโอเคโอเคตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูเจอไอ้นี่ไอ้เหี้ยคิตันไอ้สัสแบบมันเป็นก้อนอย่างเงี้ยไอ้ไม่
เจ๊ อะ เออก้อนยังไงอะ
หมายวิ่ง
มันแบบ
ก้อนม่วงๆใช่ไหมก้อนม่วง
มันเป็นก้อนมะม่วงแต่มันไม่ใช่แบบ มึงเคยแบบ มึงเคยใช้คำสั่งไอ้นี่ไหมที่มันทำที่มันทำเป็นก้อนกลมๆอะ เวลาทำแมปอะเออแล้วมันเป็นก้อนอย่างนั้นเลย
อ๋อ เออ เฮ้ยกูว่ากลับไปหาเฟิร์สก่อนดีกว่า
คือเราจะกลับไปดูเฟิร์สกันดีกว่าไป
เออ
กูกำลังคิดอยู่เลยโอเคเรากลับมาตรงกลางโถงใหญ่นะเนี่ยคริสตัล
เออนี่ไงคริสตัน
เออ
ไล่เฟิร์สอยู่ไหน
<laughs>
ไอ้มันอยู่ตรงคีตันก็ได้เดี๋ยวไป
คือตอนนี้นะครับเราต้องการเพชรแต่ว่าเราไม่ได้อะไรเลยเนาะเราได้เพชร
ใครเอาไม้เอาไปเลยมีไม้แค่นั้นแหละ
เรา ตอนเนี้ย
โอเคไหม
ผมได้เหล็กมาแค่ก้อนเดียวอะไม่ใช่ก้อนเดียวได้มา46ก้อนเออพูดผิด
ทองมันหาง่ายแล้วนะ
คือได้เหล็กมาสุดท้ายก็เอาไปใช้อยู่ดี
นี่นี่นี่เดี๋ยวพาไปไอ้ใหม่
ให้วิทย์อยู่ตรงนั้นไปนะน่าปลอดภัยละ
ตรงนี้เลย
ฮะฮะ what
ไอ้ร้อยพี่กันดิ
เหรอ
คือถ้าเราลงไปอ่ะเราจะขึ้นกลับมาเราจะกลับขึ้นมาอีกแล้วไม่ได้แล้วเว้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
เออคือเราลงไปแล้วเราจะขึ้นมาไม่ได้เลย
ทำไมมันสูบวิญญาณเหรอ
แล้วมึงขึ้นไปได้ไง
คือไม่ใช่กูยังไม่ได้ลงไง
<laughs> อ๋อโอ
คือ
เนี่ยเหรอ
เค
มึงโดดลงไปเลยนะโดดลงไปเลยนะ
เฮ้ย
เออเหี้ย โดดลงไปกูก็เกือบจะโดดดิ่งลงไปเลยลงลาวา
เฮ้ย
เฮ้ยมี creeper ด้วยระวังนะเว้ยมี creeper ด้วย
มันยิงมันยิงมันยิงกับกูมันยิงไม่หยุดเลยอะไอ้ใหม่
มันยิงไม่หยุดเลย เฮ้ยทองเยอะจัดอะ
สโตนต้องขุดอีกไหมเนี่ยเฮียขุดมาเยอะแล้วนะ
อาจจะต้องใช้เยอะหรือเปล่าวะไม่รู้อะ เวลาจะใช้อะมันไม่ค่อยมีเว้ยแต่เวลาไม่อยากเจอก็เจอเว้ย
เป็นทุกแร่เป็นทุกอย่างเลยแหละ <chuckles>
อืม
เฮ้ยกูเจอเพชรแล้วไอ้ใหม่
ไหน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 
นี่นี่นี่มาทางกูเดินมาตามท็อตมา
ขุดเลยขุดเลยกี่โมงกี่เม็ดเอาไปเลย
ไหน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 
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ไหนวะเฮ้ยขุดเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย บอกเรามีก้อนเดียว
ฮะ
มันก็ไม่เกินขนาดนั้นหรอกเว้ย <chuckles>
เฮ้ย
เฮ้ยมีก้อนเดียวจริงเหรอ
เฮ้ย ไอ้เฟิร์สขุดดิ
มันโอ้
ไม่นี่มีก้อน <laughs> ซ่อนอยู่
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยมึงกลับไปก้อนเมื่อกี้ดิ
เดี๋ยว
ใครจะไปรู้อยู่ไหนวะ
<laughs> เนี่ยเมื่อกี้มันซ่อนอยู่ตรงนี้ไหมได้ละก้อนหนึ่งหมดละหมดละเฮ้ยกลับไปก้อนเมื่อกี้ดิเฮียเราต้องขุดแบบอย่างเงี้ยถึงมันจะแบบมีอ่ะ
เออเออ
มันจะเจอว่ามันต้องขุดรอบๆอ่ะ
เออ นี่แบบมีซ่อนนี่
สวยสวยตอนนี้เราเอ้ย
โอ้ยเชี่ย ไอ้ไม่
เฮ้ย
ตอนนี้เราทำ pickaxe ได้แล้วนะ
สวยสวย ก็จริงอะทำ pickaxe แต่ว่ากู เกือบละ
บูม
แต่กูว่าเราควรทำเป็นเขาเรียกว่าตัว enchant เว้ยกูว่าน่าจะคุ้มกว่าเว้ยเออ
enchant นะ
นั่นละดิ
ตรงนี้เหรอตรงนี้ไม่มีอะไรเลยว่ะเพื่อน
เฮ้ยข้างบนมีทองอ่ะไปขุดดิ
<laughs> นั่นพี่อะไร
<chuckles> มาเดินดูไงมาเช็คไงว่ายังอยู่ดีไหม
ทำไมมันกูหายเออเฮ้ยไอวิทย์
เฮ้ยเพชร <laughs> ไอ้เพชรไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา
น่าจะมีเม็ดเดียวน่าจะมีเม็ดเดียวป่ะเออ
เออ
เออวะ
กู
เพราะถ้ามันอยู่ตรงเสาน่าจะมีเม็ดเดียวอ๋อ
อ่ะ ไอวิทย์อะ ฝากไว้ด้วยอะใครอยู่ที่ใครว่ารวมๆกันไว้ดิ
อ่าอยู่ที่กูเนี่ย
เวลาหายก็หายหมดเลย
หยุดเอาไว้ไอ้เฟิร์ส <chuckles>
<laughs> เวลาตายก็ตายหมดเลยเบิร์ด
ลองขุดดูดิไอ้เหี้ยเฟืองล่างไหม
เฮ้ย
เออ
ตอนนี้เรามีกี่เม็ดแล้ววะ
สามปะ
ถ้ารวมบ้านอีกหนึ่งเม็ด
เออให้เดินมาอีก1 เม็ดก็เป็นสี่
ไม่มีว่ะไหม
ไม่เมื่อกี้มึงขุด
เมื่อกี้ได้มา
เราได้มาสี่
อ่ะก้อนแรกมึงขุดตรงนู้นได้ไหมขุดอ่ะ
เออได้มาหนึ่ง
แล้วทีนี้ก็มีตรงนู้นอีกสองเม็ด
ตรงนี้ สองแล้วก็อีกนี้หนึ่งเป็นสี่
แล้วทำไมพวกมึงมาโยนทำไมพวกมึงโยนมาให้กูสองเม็ดอะ
บวกบ้านอีกเป็นห้า กูให้ไปหมดแล้ว
ก็ตอนแรกกูขุดมาแล้วกูก็ให้ไอ้วิทย์ไปไงเม็ดหนึ่ง
ใช่กูให้ไปแล้วด้วยเมื่อกี้
อ๋อโอเคโอเคนึกว่ากูเก็บมาละมีสี่เดี๋ยวตอนเนี้ย
เออแล้วก็บวกกับที่บ้านก็มีห้าปะ
เจ๊ รวมที่บ้านมัน ห้าใช่
ปะ
นี่ยังไม่รวมที่กูขุดมาอีกแล้วนะที่แบบกูขุดนอกที่เล่นกันอะ
เฮ้ยนี่ไง
โอ้โห
เฮ้ยเจอรัวๆเลยเบิร์ด
เฮ้ยอย่าพูดงั้นดิอย่าพูดอย่างนั้นดิไป
โอ้แล้ว คือแล้วโหลดลงมา
เอา
โหลดลงมาแล้ว
<chuckles> อย่า
โอเคโอเค
เจอเลยเหรอ
พูดอย่างนั้นดิ
เฮ้ยมึงลองขุดทั่วๆดิแถวเนี้ยมันน่าจะมีเพิ่มนะมันคงไม่มาแบบเม็ดเดียวนิ่มๆหรอกมั้ง
ไม่ล้าง
ไม่มันไม่อะ
อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ทางนี้
อะเรามาทางนี้เลยเหรอวะช่องแคบมะละกาต้องจำได้ไงวะเบิร์ด
เออ เนี่ยจำได้ดิ
เฮ้ยห้องแคบว่ะ
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย มันจะตายเลยวะตายอ้าว เลือดออกเลือดออก
<chuckles> ลาปีด
<laughs> เลือดออก
ลาปีก็เฮและเลสโตน
เลือดกูออกเล็กน้อยมึงดูดีๆนะเว้ยเผื่ออาจจะมีเพชรแถวนี้
เนี่ยทางที่เรามา ตรงนี้แหละที่มึงขุดเจอเพชรอะ
ใช่ใช่ใช่
ตรงไหนวะ
ใครจะจำได้วะไอ้เหี้ย
มุมทางที่เราโดดลงมา มุมที่เราเจอซอมบี้รัวๆเออแถวเนี้ยแหละเออ
ตรงนี้เหรอ
เออตรงนี้มั่งตรงนี้มั่ง
มุมเนี้ยแหละ มุมเนี้ยแหละกูทำรูไว้เออ
ก็อาจจะมีอะ
เนี่ยทางที่เราต้องไปอีกทางหนึ่งอะคือตรงนี้ไง
นี่เหล็ก
ความจำเพื่อนเราดีเว้ย
เออเหี้ยเฟิร์มมันของเท่ว่ะ
ดี คือพวกกูแก่แล้วไงเฟิร์ส
โอ้โห มึงเดินมาแล้วมึงแบบไม่อยากจะไปอีกรอบหนึ่ง <laughs>
เอ อขี้เกียจ
โอ้เยอะมากเลยอะ
เยอะมากเลยเออ
เฮ้ยเพชรเพชรเฟิร์ส
สวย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 คุณมา
นู่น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 หลังมึงนู่นนู่นนู่น
เออ เอาเหรอ
เฮ้ยกูเจอเพชรสองก้อนเลยสวยสวย
เจอก้อนเดียวอะวิทย์
กี่ก้อน เฮ้ยไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอลองขุดรอบๆดูเผื่อมี
เรายังไม่แพ้เว้ยเรายังไม่แพ้
กูเจอสองก้อนเลย
ไม่มีว่ะ
ดูข้างบนก็ไม่มีนะ
เจอสองก้อนเลยเจอสองก้อนเลยโอเคทำไมกูอยู่คนเดียววะเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ มึงเดินไปไหนอะ
เอ้ากูหลงอีกแยะหลงทุกคลิปเลยกูอะไม่คือทางเดิมอยู่ไหนก็ไม่รู้อะกูลองขึ้นไปแล้วกัน
เออมึงเดินไปไหน
เดินไปเรื่อยๆนั่นจะเจออ้าวทำไมในตัวกูถึงมีเพชรสามก้อนวะเพิ่งเห็นนะเนี่ย
คือที่มันทำมาเพื่อความสมจริงไงเพราะว่าในถ้ำมันจะมีความชื้นไง
เออว่ะเฟิร์ส
เฮ้ยมีตะไคร่นะ
อ้าวกูอยู่ไหนอะ
ไอ้ยกูเจอปลาหมึกเรืองแสงวะเห็นปะวิทย์
เออเห็นเห็น
มา
ไอ้หมามันขึ้นไปข้างบนเหรอ
ไม่รู้
เออ
เฮ้ยเสียอะไรวะ
เดี๋ยวเฟิร์ส
creeper ระเบิดอะมึงตามเสียง creeper ระเบิดมาดิ
โอ้โหเหี้ย
เสียงมันก้องชิบหายเลยในเหมือง
คงรู้อยู่มั้งเนี่ยเอ้ยกูเจอแล้วเจอใครไม่รู้นี่ไงกูเจอใครไม่รู้อ่ะฟันอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะอยู่ตรงลาวา
อ๋ออยู่มึงละ
อ้อยเฟิร์ส
หันหลังมา
เออมึงกลับมาแล้วนะเหี้ยขึ้นเถอะ
โอเคโอเคเฮ้ยเราถือว่าเราได้มาค่อนข้างเยอะนะเพชรได้มา4ก้อนเลยเหรอมีมากกว่านั้นปะรู้สึกโอ้
14 ก้อนนี่ก็เยอะแล้วนะ
โหเพชร4ก้อน
เนื้อทอง
ทองเยอะเกินอ่ะมึงดูดิ <laughs> ทองเยอะจัดอ่ะ
แล้วชาโคไม่มีเหรอโคอ่ะ
เออโห <laughs> ฐานไม่มีเลย
ถ่าน ไม่ได้ขุดเลยถ่านอยู่กับกู 20ก้อน20อัน
เออ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเนื่องจากว่าถ้ำมันใหญ่มากเลยนะคือพวกผม3คนเนี่ยถึงมาเล่นด้วยกันก็แทบไม่ไหวนะคือตอนนี้ก็จะให้ดูเกาะแล้วก็พวกค่าความคงทนต่างๆคือมันน้อยมากแล้วนะคือผมก็อาจจะต้องแบบ
ใช่แล้ว
เขาเรียกว่าตั้งแคมป์ที่นี่กันไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยว EP หน้านะครับจะเป็น EP 4.5 นะซึ่งก็จะต่อจาก EP นี้แหละก็คือเราจะสำรวจแล้วก็หาเพชรได้สักประมาณ25ก้อนนะครับเดี๋ยวก็จะไป EP 5 นะซึ่ง EP 5 จะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ EP 4.5 เป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะจ๊ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
บายจ้า